สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 11 ตุลาคม 2568 เป็นวันที่ดาวศุกร์จะย้ายจากราศีสิงห์ไปอยู่ที่ราศีกันนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีมังกร เดี๋ยวเรามาดูว่า ดาวศุกร์ย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีมังกรนะคะ วันที่ 11 ตุลาคมเนี่ย ดาวศุกร์จะย้ายจากราศีสิงห์ไปที่ราศีกัน อยู่ที่ราศีกันเนี่ยจนถึงวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 ทีนี้อยู่ที่ราศีกันปุ๊บ ดาวศุกร์ดวงนี้ได้ตำแหน่งนิจในทางโหราศาสตร์ นิจในทางโหราศาสตร์คืออะไร นิดหน่อย เล็กๆน้อยๆหรือต่ำต้อย แล้วก็เป็นเรื่องของ ดาวศุกร์ดวงนี้แสงสว่างอาจจะไม่ได้มากก็ได้ค่ะ ทีนี้ของคุณเนี่ย ดาวศุกร์คุณเป็นเรื่องอะไร ดาวศุกร์คุณเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะกับกัมมะ อยู่ในเรือนสุภะ ปุตตะสุภะเนี่ย คุณน่ะจะได้บุตรบริวารเป็นที่พึ่ง พอประมาณ เล็กๆน้อยๆก็อาจจะช่วยเหลือคุณได้บ้างนิดๆหน่อยๆเราไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือกันในแบบไหนหรือเขาไม่ว่างอะไรก็ไป หรือบุตรบริวารก็จะทำให้คุณมีความสุข พอประมาณเหมือนกัน ถ้าในกรณีบางคนไม่มีลูก มันจะเป็นเรื่องของคุณมีสัตว์เลี้ยงไหมล่ะ สัตว์เลี้ยงคุณเองก็อาจทำคุณมีความสุขได้เหมือนกัน หรือบางคนถ้าไม่มีเลย ให้คุณไปทำบุญบริจาค กับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ามันอาจจะทำให้คุณมีความสุขเกิดขึ้นก็ได้ เป็นการแก้เคล็ดหลายอย่างด้วยนะ บางคนมีการโอกาสได้เดินทางในต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ หรือบุตรบริวารคุณเอง จะมีการเดินทาง เกิดขึ้นได้เหมือนกัน บางคนจะมีโชคลาภจากการเดินทางนะ หรือบุตรบริวารคุณมีความสำเร็จเกิดขึ้น ทีนี้ ความสำเร็จที่ บุตรคุณจะได้เนี่ย คุณก็ต้องรู้ว่า บุตรคุณน่ะณเวลาเนี้ยทำอะไรอยู่ เนาะ ทำหน้าที่การงานอะไร หรือมีการแข่งขันอะไรเกิดขึ้นไหมสมมติถ้ามีการแข่งขันอะไรเกิดขึ้น ลูกคุณเนี่ยเขาอาจจะได้ลำดับที่ อาจจะไม่ใช่ที่1ก็ได้ค่ะ อาจจะเป็น2 3 4แล้วก็ว่าไปนะคะ มันแตกต่างกันเนาะ หรือบางคนเนี่ยบุตรบริวารคุณเองจะมี ปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ได้ แต่ก็คืออาจจะเป็นนิด บ้างนิดนิดหน่อย อาจจะไม่ค่อยไปสุงสิงเยอะอย่างเงี้ย ก็ต้องดูแต่คนนะ ทีนี้ ดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเรือนกัมมะด้วย กัมมะอยู่สุภะ บางคนน่ะจะได้ทำงานที่คุณ ปรารถนานะ ที่คุณฝันเอาไว้หรือตามที่คุณจินตนาการของคุณเองว่าคุณอยากทำอะไรล่ะ สมมติบางคนน่ะ มีงานประจำอยู่แล้ว บางทีเนี่ยจังหวะนี้คุณอาจจะได้คิด ได้ทำอะไรที่คุณอยากทำแต่ทีนี้การทำคุณอาจจะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กจากเล็กๆน้อยๆไปก่อนก็ได้ค่ะ ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะเป็นประโยชน์คุณเองในภายภาคหน้านะ หรือบางคนเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดจากการงาน ได้ยังไงล่ะ ก็ต้องดูที่หน้าที่ ตามสถานการณ์ของแต่ละคนนะ หรือบางคนการทำงานช่วงนี้อาจจะมีความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ หรือสามารถบริหารงานกับ ชีวิตกับการเดินชีวิตคุณได้พอประมาณก็ได้ บางคนเนี่ยช่วงนี้ถ้ามีการสอบแข่งขันอะไรก็จะมีความประสบความสำเร็จเกิดขึ้น แต่ การประสบความสำเร็จคนมันแตกต่างกันไปนะ ทีนี้เป็นนิดก็มองว่ามันอาจจะขยับขึ้นไปนิดนึงไหม หรืออาจจะ การสอบแข่งขันนี่เราอาจจะได้รอบนี้เราอาจจะที่1ที่2ที่3ที่4ก็ว่าไป แต่บางคนถ้ามันติดสำรอง ถ้ารอบนี้มีการแข่งติดสำรองปุ๊บเนี่ยอย่าท้อแท้นะ ถ้ามันมีโอกาสอะไรเข้ามาคุณสอบแล้วค่ะ วันหนึ่งอ่ะก็ต้องเป็นของคุณ อันนี้ต้องดูแต่คนนะคะ เพียงแต่ว่าอย่าเพิ่งไปทิ้งเรื่องการสอบงาน มีโอกาสนะสอบไปเถอะ วันหนึ่งก็ต้องประสบความสำเร็จสักวันนะคะนะ ทีนี้เรามองในเรื่องของ ดาวศุกร์เป็นตัวแทนเรื่องของเงินสดก็ได้เรื่องการเงินก็ได้ทีเนี้ย บางทีเนี่ย จริงเงินเล็กๆน้อยๆเข้ามาก็ได้ เข้ามาจากเรื่องการงาน หรืออาจจะได้จากบุตรหลานบริวารคุณให้เองก็ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้อาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆ ถ้าเรามองเรื่องของความรัก ความรักคนมีคู่มันอาจจะมีการ หึงหวง น้อยอกน้อยใจ งอนกันเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ แต่ทุกอย่างเนี่ยถ้าเข้าใจกันซึ่งกันและกันนะคิดว่าอะไรวะ ปัญหาเนี่ย การทะเลาะกันไม่เกิดขึ้นนะ บางทีอ่ะ มันก็ต้องมีการรู้จัก ง้อกันบ้างเนาะลิ้นกับฟันเนี่ยมันก็ต้องมีการกระทบกระทั่งกันบ้างแหละเป็นของธรรมดาใครผิดก็ไปง้อละกันต้องบอกงี้ ถ้าเรามองอย่างหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของ คนมีเสน่ห์ มีเสน่ห์มากทั้งคู่เลย ทั้ง ตัวคุณเองหรือคู่ครองคุณเนี่ยอันนี้มันอาจจะมีใครเข้ามาชอบทีนี้ ถ้ามีใครเข้ามาชอบบอกได้ว่า ถ้าคุณไม่ก้าวขาออกไปปัญหาไม่มีตามมานะ แล้วก็มองอย่างหนึ่งถ้าตัวคุณเอง กับคู่ครองคุณเป็นเห็นคนสวยคนหล่ออุ๊ย ชอบขึ้นมาเงี้ย อันเนี้ยเรารู้ลิมิตเราแล้วว่าเราแต่งงานแล้ว เราไม่ก้าวขาออกไปปัญหาก็ไม่ได้ตามเข้ามานะ ดูที่บุคคลสองบุคคลแหละว่าจะยังไงกัน ทีนี้มองเรื่องของคนโสดคนโสดเนี่ยก็เจอจากเนี่ย ไปเจอจากหน้าที่การงานหรือคนนี้เขาอาจจะมีอะไรนะ มีอายุน้อยกว่าคุณก็ได้หรือ อายุเท่ากันก็ได้แต่มีนิสัยแบบเด็กก็ได้แม้กระทั่งบางคนอายุมากกว่าคุณแต่ก็ยังมีนิสัยแบบเด็กก็ได้เหมือนกันคือให้ดูแต่ละคนอะว่าจะยังไงให้พิจารณากันให้ดีๆนะคะ รวมถึงการลงทุน หุ้นส่วนก็ได้เงี้ย ดูให้ดีๆ ถ้าจะทำอะไรขอให้ทำเป็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรแจกกันไว้คนละชุดจะได้เป็นการป้องกันไว้ในภายภาคหน้านะคะ หรือ ไม่ได้เรื่องความรักเรื่องส่วนละ มีการซื้อของ จากซื้อมาขายไปพ่อค้าแม่ค้าไหม จากออนไลน์ต่างๆไหมดูของให้ดีๆว่าตรงปกไหมยังไงอะไรไหม ได้ตามครบจำนวนตัวเองไหมอันนี้คือมันเป็นสิ่งที่เราระมัดระวังกันได้เนาะ หรือบางคนเนี่ย บางทีการงานมันอาจจะมีการแก้ไขนิดๆหน่อยๆเกิดขึ้นก็ได้นะคะอันนี้นิดนึงนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ย พบแต่ความดีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ